ว่า เฮ้ย10หมุน ไง scatter โอ้โห K 6แถวสวย 3,000ช็อตนี้เฮ้ยเอาว่ะเอาเรื่อง สวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมนะครับช่องสล็อตตัวแตกนั่นเองวันนี้เราอยู่กันในเกมใหม่จากค่าย PG นะ Asgardian Rising นะครับผมชาวแอสการ์ดพังงาดงามคำโลกไปเริ่มกันเลย มาที่ทุน500 บาทเลยน้อย เดี๋ยวเราจะมาเก็บเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านกันไปเริ่ม bet ที่5 บาทก่อนแล้วกัน นี่ แก้วเบียร์มาว่ะ ไม่มีต่อไหมไม่มี โอเคโอ้โหมาวายแล้วไงต่อตกมาโอ้ยเปิดโทโบมันโคตรเร็วเลยว่ะ80 บาทช็อตนี้ เอาว่า107 บาท นี่ โอ้ยช็อตนี้สวยงาม ไงต่อ ไม่มีอะไร200วิซื้อฟีเจอร์ดีกว่าทุกคน10 บาท นี่ไง750ไป คลิปนี้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำไม่ให้ทำตามนะครับผมสำหรับน้องๆหนูอยู่ต้องสบายไปนะแนะนำนะครับไปเริ่มเฮ้ย bet 10 บาทนะ มาเค เจ2แก้วเบียร์มาสวย คูณ8เจสวยงาม หมวกเหล็ก แถวหนึ่งต้องเข้าอย่างนี้ ไม่มา116 บาท ไอ้ตัวถูกนะ เอแถวหนึ่งสวย ยังไงต่อ10แถวหนึ่ง128 บาท เจมา โบ๊ะเข้าไป เปลี่ยนเป็น ไม่โชะไม่เชะอะไรทั้งนั้น ยังขาดทุนอยู่นะตอนนี้ เอาดิวะ16 บาท แก้วเบียร์สวย100 236 บาท5หมุนสุดท้าย เจมา โอ้ ลายมาไม่สวยเลยนะ เจ5แถว แล้วไงต่อ10แถวหนึ่ง เคงได้อยู่10แถวหนึ่งมาเฮ้ย มาวายอยู่แถว3สวยงาม เอาว่ะเอาว่ะกลับมาแล้วว่ะคูณไปแล้วอุ้ย คูณ38สวย10เยี่ยม คิวแถว1เนื้อ สวยงาม หมวกเหล็กแถว1โอ้โห scatter 3ตัวแม่งเอ้ย เกือบ 1,400เอ้ยกำไรแล้วว่ะ เอ้ย โชะ โอ้ แม่งหมุนว่าว3สุดท้ายอ้าวทำไมมันหลุดไปงั้นน่ะ เฮ้ย เป็นอะไร ไม่มีรางวัลรวมให้เห็นนะ ทำไมวะน่ะ เออช็อตนี้สวย มาว่ะ โอ้โห10เต็มหน้าไปดิวะเอ้ยเค เฮ้ย746 บาท bet เพิ่มไปเลยอย่างงี้มาแล้วมันเริ่มมาทุกคน ซื้อไปอีกรอบนึง ไปแล้วพอแค่นี้เลย ถ้าได้แล้วเดี๋ยวเราแยกย้ายกันเลยนะ เอาแล้วกี่หมุนฟรีอ่ะ เฮ้ยเกมเป็นไรวะ อันนี้หายอ่ะ นี่อ่ะมาแล้วมันบั๊กนี่หว่า เฮ้ย10หมุน ยังไง scatter โอ้โหเค6แถวสวย 3,000ช็อตนี้เฮ้ยเอาว่ะเอาเรื่อง เฮ้ย ขวาน เจมา เชะเชะ เออ คิวแต่แถวหนึ่ง เบาะ เค เงียบเงียบ ไม่นะ เฮ้ย สองหมุนสุดท้าย เฮ้ยเดี๋ยว เอ้ย scatter ใน scatter ว่ะทุกคนยังไง เบรกโอ้โหไม่มีหนึ่งได้อีกลุ้นอีกสองแถวมาว่ะต้องมาแล้ว สุดท้ายสุดท้ายเบรกอีก เอาอีก10 ถุย12หมุนว่ะทุกคน เอ้ยช่วยชีวิตไว้ นี่แก้วเบียร์10ได้มา 4,000 เองนะตอนนี้ เอ้ย หมวกเหล็กหูยหมวกเหล็กแม่งไม่เข้าแถวหนึ่ง เจมา โอ้โหยังได้อยู่คูณ12มาแถว2สวยงาม ไอ้แน่ 1,000 ช็อตนี้ แก้วเบียร์ยังอยู่ หมวกเหล็ก 1,449 บาท 5,000 ไปแล้วตอนนี้ มาว่ะแต่ นี่เนี่ย เหรียญแถวหนึ่งต้องเข้า ยังได้ลุ้น เว้ยสวย 10 หูย 1,956 บาท แก้วเบียร์สวยงาม ไง เอ้ยเอว่ะ โชะแหลกโชะแหลก จะหมื่นแล้วทุกคนอีก5หมุนสุดท้าย จะได้ไหม ได้ไหม เคสวยโอ้โหเค6แถวช็อตนี้ 4,000 สวยงาม โอ้โห แม่งไม่มีคอมโบต่อ 4,344 บาท 2หมุนสุดท้าย นี่ยังอยู่ยังอยู่ โชะเขาให้นี่เนี่ย จบ 12,381 บาทนะทุกคน โอเคใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะคลิปนี้เรามาที่ทุน500ได้กลับมา 12,300 บาทเลยทีเดียวโอเคครับผมแล้วเจอกันครับ